รู้สึกกันไหมคะว่าในบางครั้งเราไม่อยากรับประทานอะไรหนักๆในมื้อเย็นโดยเฉพาะวัยอย่างป้าป้อมมานะคะเราพยายามรับประทานมื้อเย็นให้เบาแต่สารอาหารมันก็ต้องครบถ้วนใช่ไหมคะพอดีว่าป้าป้อมได้เห็ดกระดุมมาเยอะเลยคะ่ะครัวชั้นสูงเราจะมาทำซุปครีมเห็ดกันคะ่ะ การอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆก็ยิ่งห่างไกลาจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงสูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน วันนี้นะคะป้าป้อมได้ไปเดินตลาดใหญ่มานี่ป้าป้อมเจอเห็ดกระดุม1กล่องใหญ่1นกิโลราคาไม่แพงเท่าที่เราเห็นในซูปเปอร์มาร์เก็ตนะคะซุปครีมเห็ดที่ป้าป้อมจะทำในวันนี้ป้าป้อมใช้เห็ดกระดุมนี้เป็นหลักเห็ดกระดุมเนี่ยคนไทยมักจะชินกับชื่อที่เรียกว่าเห็ดแชมเปียงจริงๆแล้วแชมปิอง แปลว่าเห็ดในภาษาฝรั่งเศสนะคะตอนนี้ป้าป้อมว่าคนไทยอะ่ะมีโอกาสได้รับประทานเห็ดหลากชนิดมากเลยถ้าไม่มีเห็ดกระดุมเลือกเห็ดเนื้อขาวแน่นๆอะไรก็ได้ค่ะแต่ในขณะเดียวกันในเมื่อตัวเลือกมันเยอะใช่ไหมคะป้าป้อมก็เลยเพิ่มเห็ดหอมสดเข้าไปด้วย นิดๆหน่อยๆพอให้กลิ่นเห็ดมันหอมขึ้นเท่านั้นค่ะเรามาลงมือกันเลยไหมคะก่อนจะนำมาใช้นะคะล้างเห็ดให้สะอาดบางครั้งถ้าเราได้ดินติดเห็ดมาเยอะหน่อยป้าป้อมแนะนำให้ใช้แปลงสีฟันเก่าที่นิ่มๆหน่อยอะค่ะขัดเบาๆเพื่อให้ดินหลุดไปเมื่อเห็ดสะอาดแล้วเราก็เอามาหั่นให้เล็กลงเห็ดเนี่ย มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายในการป้องกันโรคด้วยค่ะอีกอย่างหนึ่งนะเห็ดไม่มีไขมันค่ะเพราะฉะนั้นน่าจะดีต่อร่างกายโดยเฉพาะไวอย่างป้าป้อมค่ะจากเห็ดกระดุมนะคะป้าป้อมจะเพิ่มเห็ดหอมสดนิดหน่อย จริงๆแล้วป้าป้อมชอบกลิ่นเห็ดหอมสดนะคะไม่แรงเกินไปเหมือนเห็ดหอมแห้งแล้วก็จะให้สีเข้มกับซุปเห็ดของเราด้วยและ <ๆ S 2> เมื่อเวลาล้างเนี่ยป้าป้อมก็ตัดก้านทิ้งแล้วก็หั่นให้เล็กลงธรรมดานะคะป้าป้อมใช้เห็ดหอมสดประมาณสัก5้าดอกหดอกก็พอค่ะอีกอย่างที่เราต้องหั่นก็คือหัวหอมใหญ่ค่ะ เพราะว่าหัวหอมใหญ่จะให้รสหวานหอมในซุปของเราด้วยค่ะเราหั่นทุกอย่างเตรียมไว้แล้วนะคะเรามาลงมือทำกันเลยค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมเพิ่มวันนี้สำหรับชาวคอนโดนะคะแน่นอนทำซุปมันก็ต้องมีน้ำซุปน้ำสต๊อกถูกไหมคะน้ำสต๊อกที่กลิ่นปลอดภัยที่สุดคือน้ำสต๊อกหรือน้ำซุปไก่ค่ะ น้ำสต๊อกมีให้เลือกทั้งที่เป็นแบบน้ำแบบก้อนแบบผงวันนี้ป้าป้อมเลือกมาเป็นแบบก้อนที่ไม่มีผงชูรสค่ะอ่านบนกล่องบนสลากให้ดีนะคะว่าไม่มีผงชูรสค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ป้าป้อมใช้ก็คือเนอยอันนี้ป้าป้อมไม่จำกัดเนยเค็มหรือเนอยจืด แต่ถ้าผู้ใหญ่ท่านใดมีปัญหาเรื่องความดันหรือไตป้าป้อมแนะนำให้ใช้เนยจืดค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอย่างอื่นเนี่ยมันก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะอะไรลดได้ก็ลดตั้งหม้อบนเตานะคะใส่เนยลงไปค่ะตอนนี้ป้าป้อมใช้ไฟแรงก่อนแต่ต้องจับตาดูดีๆนะคะเพราะว่าเนย ไม่ง่ายค่ะถ้าไฟแรงแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้เป็นสีดำดไม่สวยค่ะพอเนยเริ่มละลายแล้วป้าป้อมใส่หอมใหญ่ที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะเราควรจะหัดทำอาหารแบบที่ว่าถ้าอันไหนไม่ต้องเป๊ะนะลองกะทุกอย่างด้วยรถมือของเรา ไม่อย่างนั้นนะคะถ้าต้องมานั่งตวงนั่งวัดทุกอย่างตลอดเวลาบางครั้งมันไม่ทันการและเราจะไม่ได้ฝึกรถมือใช่อไหมบางคนรถมือของตัวเองอร่อยมากอยู่แล้วแต่ไม่เคยรู้ลองดูสิคะฝึกด,ดูคะ่ะเมื่อหอมใหญ่เริ่มใส่นะคะป้าป้อมจะค่อยๆทยอยใส่เห็ดลงไปทำไมถึงต้องทยอยใส่เห็ดคะถ้าเราใส่ไปทีเดียวหม้อเนี้ย มันจะคับหม้อจนเราผัดไม่ได้แต่ถ้าเราใส่ทีละครึ่งเห็ดจะค่อยๆยุบลงเรื่อยๆนะคะสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมป้าป้อมใช้เห็ดเยอะแยะขนาดนี้ข้อแรกก็คือเห็ดจำนวนที่เห็นนี้เดี๋ยวมันจะยุบลงไปประมาณครึ่งหนึ่งและข้อ2เนื้อเห็ดมากๆแบบนี้จะทำให้ซุปของเรา เข้มข้นมีเนื้อในตัวมันเองค่ะเห็นไหมคะผ่านไประยะหนึ่งเห็ดล็อตแรกของป้าป้อมเริ่มยุบแล้วครานี้ป้าป้อมจะเติมเห็ดส่วนที่เหลือลงไปค่ะตอนนี้นะคะป้าป้อมจะเติมซุปไก่แบบก้อนลงไปผัดกับเห็ดค่ะ และตามด้วยพริกไทยปน่นถ้าซุปหม้อนี้มีเด็กเล็กๆรับประทานด้วยแค่พริกไทยก็เผ็ดได้นะคะเห็ดเนี่ยจะมีน้ำในตัวเยอะมากนะคะดังนั้นตอนนี้ป้าป้อมเติมซุปก้อนลงไปป้าป้อมยังไม่เติมน้ำเพราะว่ารอให้เห็ดเขาคายน้ำออกมาก่อน ผัดไปแค่ไหนเหรอคะผัดจนเห็ดสุกยุบลงไปค่ะป้าป้อมใส่เห็ดไปล้นหม้อเลยเมื่อกี้นี้ตอนนี้เหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งหม้อและน้ำจากตัวเห็ดออกมามันน่ากินตั้งแต่ตอนนี้แล้วถ้าอยากให้ออกฝรั่งจ๋าหน่อยนึงสามารถใส่วายขาวลงไปผัดกับเห็ดได้นะคะในบางตำรานะคะเขามีการใส่กระเทียม ใส่ใบไทม์ใส่ใบกระวานแต่สําหรับป้าป้อมแล้วป้าป้อมอ,อยากได้กลิ่นชัดๆของเห็ดป้าป้อมไม่อยากให้กลิ่นของกระเทียมหรือกลิ่นของใบสมุนไพรต่างๆมากลบเห็ดค่ะตอนนี้เห็ดของป้าป้อมใช้การได้แล้วค่ะป้าป้อมตักเห็ดที่ใช้ได้แล้วใส่กระบอกเพื่อที่จะใช้เครื่องทุนแรงคู่ใจของเรานั่นเองค่ะ บดเลยค่ะเมื่อละเอียดได้อย่างที่ต้องการนะคะใส่กลับลงไปในหม้อใหม่ค่ะตอนนี้ละค่ะเราจะทำให้มันเป็นซุปครีมเห็ดแล้วนะคะอย่างแรกความเป็นครีมมาจากครีมสด โดยปกติแล้วเราจะใช้วิปปิ้งครีมหรือค o กกิ้งครีมซึ่งของฝรั่งเขาจะใช้เรียกว่า Double Cream Half and Half ได้ทั้งนั้นเลยค่ะถ้ารู้สึกว่าเข้มข้นไปเติมน้ำก็ได้ค่ะเติมนมสดก็ได้ค่ะป้าป้อมจะเติมน้ำนิดหน่อยแต่ไม่ให้เสียของค่ะป้าป้อมเอาน้ำไปผ่านกระบอกที่เรา บทเห็ดเมื่อกี้นี้ค่ะนี่เข้าท่ามากเลยป้าป้อมต้องชิมก่อนเพราะว่ารสชาติที่มีก็แค่ซุปก่อนที่ป้าป้อมใส่ไปจำได้ไหมคะรสชาติไม่ต้องเขมมากเพราะเราจะซดใช่ไหมคะแต่ว่าป้าป้อมชอบความเข้มข้นน่ะคอยสักหน่อยแล้วกันนะสำหรับซุปพรีมเห็ดนะคะ เสร็จแล้วอะง่ายมะมมันง่ายปะงั้นเดี๋ยวป้าป้อมจะทำให้ดูอีก2อ,อย่างดีไหมคะเราเปลี่ยนเป็นซุปครีมฟักทองก็ได้นะคะเอาฟักทองไปปอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและทำทุกวิธีการเหมือนที่เราทำซุปครีมเห็ดเลยค่ะแค่เปลี่ยนจากเห็ดเป็นฟักทองเท่านั้นเองสำหรับฟักทองนะคะป้าป้อมขอเติมน้ำนิดหนึ่งเพราะว่า ในตัวฟักทองไม่ได้มีน้ำมากแบบเห็ดค่ะมันจะไม่คายน้ำออกมามากมายเท่าเห็ดดังนั้นเราต้องเติมน้ำช่วยค่ะสำหรับซุปผักขมนะคะใช้ผักขมรากมาเด็ดเอาแต่ใบ ต้มให้นิ่มลงและมาสับหยับหยาบค่ะก่อนจะเอาไปผัดเหมือนกับซุปเห็ดและซุปฟักทองโดยการแทนที่เห็ดหรือฟักทองด้วยผักโขมแค่นั้นเองค่ะอย่าลืมนะคะที่พ่อป้อมเคยเตือนไว้ว่าจะใช้ครีมเข้มขน้นครีมบางลงมาหน่อยนึง นมสดนมสดพร่องมันเนยหรือแม้กระทั่งใช้น้ำบอกเลยนะคะให้เลือกตามสุขภาพของผู้บริโภคนอกจากนี้แล้วนะคะเราสามารถเปลี่ยนเห็ดเป็นฟักทองเป็นผักโขมอย่างที่ป้าป้อมทำมีตัวเลือกอีกเยอะเลยค่ะเราเปลี่ยนผักไปเป็นแครอทก็ได้หน่อไม้ฝรั่งก็ได้บรอกโคลีก็ได้ มันฝรั่งผสมต้นกระเทียมก็อร่อยนะคะลองดูชอบผักชนิดไหนลองทำซุปครีมผักชนิดนั้นดูค่ะมันอร่อยสมใจป้าป้อมจริงๆครบสามรสแล้วเรามาจัดจานกันเลยค่ะ มาลองชิมคู่กับขนมปังกันเลยค่ะอ,อร่อยไม่ต้องงอซุปกระป๋องกันเลยค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ